สาธุสาธุ อันนี้ได้เป็นสิบวันนะนี่เป็นเจ็ดวันเลยเจ็ดวันนะนี่
<laughs> ครับ เขาบอกเขาบอกออกเฉพาะหน้าฝนนะทนนะ
ใช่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  วันนี้เป็นวันอังคารที่ สิบหก เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พลตำรวจตรีพงษ์พิชญ์ วงศ์สวัสดิ์ได้มาถวายดอกไม้ เรียกว่าดอก
บัวสวรรค์
บัวสวรรค์นี่อยู่เอามาไหว้พระดูได้เป็นสิบวันหลวงพ่อก็ยัง เอาไปมาก็เหลืออยู่สองสองสองอะไรสองสองดอกนี่อยู่นั่น มันใช้ได้เป็นสิบวันเลยก็ไล่เลี่ยกันไปนี้ก็ได้มา คุณโยมมาถวายพระทหารไทยไว้นึ่งป่าพร้อมด้วย
สับปะรดครับ
สับปะรดด้วยก็ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่บุญแปลงจงปกปักรักษา พลตำรวจตรีพงษ์พิชญ์ วงศ์สวัสดิ์พร้อมด้วยครอบครัวคุณนายลลิดาวงศ์สวัสดิ์ด้วยนะยิ่งคุณหมอดูแลอยู่ในสถาน คุณหมอกำลังดูแลอยู่สุขภาพร่างกายขอให้แข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญเจริญด้วยปรมัยเจริญด้วยโภคสมบัติทรัพย์สินสินทองอายุวันนะสุขะพละทุกทิพาลาเยกาทุกเมื่อเธอ ยะถาวาริวหาปูราปาริปูเรนติสาครัง เอวะมีวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังมติตังตุมหังคิปะเมวะสมิสตุสเพปุเรนโตสังกัปปา จันโทปนารโสยถามณิโชติระโสยถา
ติโยวิวัช
ชันตุสัมภโลโค วินาศตุมาเต
ภวัต
วันตรายโยสุขีทีกายุโกภวะอภิวา
ทนาสี
เรียชเนจังวุฒาปจายโนจัต
ตา
โลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังสาธุสา